สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของยานยนต์และยานพาหนะทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูรถซุปเปอร์คาร์เครื่องบินรบรถถังหรือเรือรบเราจะคัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจและเจาะลึกมาเล่าให้ฟังกันอย่างเต็มอิ่ม วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงและประสิทธิภาพสูงของรัสเซียอย่าง MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจากตระกูล MiG ยี่สิบเก้า ที่โด่งดังในช่วงสงครามเย็น MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม หรือที่บางครั้งเรียกว่า MiG สามสิบสาม เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นปรับปรุงที่พัฒนาโดยบริษัทมิคอยัน โดยจุดเด่นสำคัญคือการปรับปรุงโครงสร้างและระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมด ตัวลำมีการใช้วัสดุผสมเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ทำให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ส่งผลให้มีพิสัยการบินที่ไกลกว่า MiG ยี่สิบเก้า รุ่นเดิมอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire และติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น และรองรับการติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ในด้านสมรรถนะ MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม มาพร้อมเครื่องยนต์ อาร์ ดี สามสิบสาม เอ็ม เค ที่มีกำลังขับสูงถึง เก้าพัน กิโลกรัมต่อเครื่องทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท สองจุดสองห้า หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอัตราเร่งที่รวดเร็วมากเหมาะสำหรับการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศอย่างฉับพลัน นอกจากนี้ยังสามารถทำการรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้าย ระบบอาวุธของ MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม ถือว่าครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อากาศขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จรวดอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง เช่น อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด รวมถึงจรวดอากาศสู่พื้นแบบ เค เอช ยี่สิบเก้า และ เค เอช สามสิบเอ็ด ที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและเรือรบได้อย่างแม่นยำ การรองรับอาวุธที่หลากหลายนี้ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม เป็นเครื่องบินขับไล่รบแบบหลายภารกิจที่มีความยืดหยุ่นสูง สิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบห้องนักบินที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น ด้วยจอแสดงผลแบบสีหลายหน้าจอแทนที่มาตรวัดแบบอนาล็อกทำให้การอ่านค่าต่างๆเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน พร้อมทั้งติดตั้งระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมการทำงานส่วนใหญ่ได้โดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันบังคับ MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม ถูกออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นและลดต้นทุนการบำรุงรักษาเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ทำให้เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแต่มีงบประมาณจำกัด หลายประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาได้สั่งซื้อรุ่นนี้เพื่อเสริมกำลังทางอากาศ เช่นอียิปต์และแอลจีเรีย ในด้านราคา MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม ถือว่ามีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ปัจจุบันราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราว หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสเปคการติดตั้งและอาวุธที่เลือกใช้งาน เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ตะวันตกที่มีราคาเกิน เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นไปแล้ว MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม ถือว่าถูกกว่ามากแต่ยังคงมอบขีดความสามารถที่ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ได้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้การส่งออก MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม ยังมาพร้อมแพ็กเกจฝึกนักบินและการบำรุงรักษา ทำให้ประเทศผู้ซื้อสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในระยะยาว อีกทั้งยังมีตัวเลือกอัปเกรดในอนาคต เช่นการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีการรบที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สรุปแล้ว MiG ยี่สิบเก้า เอ็ม เป็นเครื่องบินขับไล่รบที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวอาวุธที่หลากหลายและราคาที่เข้าถึงได้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการเสริมกำลังด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ทันสมัยแต่ไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจในครั้งต่อไป วันนี้เราขอลาไปก่อน I see you next video.